จากเรื่องข้าวซอยนะครับพาคุณผู้ชมไปดูชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ครับบอกว่าเพาะด้วงกว่างขายครับเป็นอาชีพเสริมรายได้ดีทีเดียวนะครับขายตัวละ 50-200 บาทครับขณะที่ลูกค้านะครับนิยมไปซื้อไปเลี้ยงนะครับและนำไปประลองกำลังครับ นี่แหละครับนายนิพนธ์เจริญเมืองครับชาวบ้านท่ารองขี้ควายตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าตนเองครับมีอาชีพค้าขายและหันมาเพาะเลี้ยงด้วงกว่างเป็นอาชีพเสริมโดยนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะเลี้ยงในถังใช้ขี้เลื่อยไม้อ่อนและขี้วัวผสมให้อาศัยโดยใช้ระยะเวลานานประมาณถึง10 เดือนโอ้นานเหมือนกันนะครับ10 เดือนก็จะนำออกมาขายบริเวณหน้าบ้านช่วงปลายฤดูฝนไปจนถึงต้นฤดูหนาวสร้างรายได้เสริมโดยขายในราคาตัวละ
ค่ะ
50-200 บาทขึ้นอยู่กับขนาดและความสวยงามทำให้มีรายได้วันละ 500-1,000 บาทเป็นรายได้เสริมครับ
โอ้โหรายได้เยอะเหมือนกันนะคะคุณนิพนธ์บอกค่ะว่าเดิมนั้นต้องไปจับด้วงกว่างป่ามาขายแต่ว่าปัจจุบันนี้มีการพัฒนาสามารถเพาะเลี้ยงเป็นแมลงเศรษฐกิจซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามหรือบางคนเนี่ยซื้อไปชนประลองกำลังเขาบอกแบบนี้นะคะนอกจากนั้นตัวเองก็ยังขายอ้อยที่ใช้เลี้ยงแล้วก็กล่องพลาสติกสำหรับเลี้ยงเพื่อให้ผู้เลี้ยงนั้นนำไปใช้ด้วยแบบนี้เลยโตมาก็จะเป็นแบบนี้ สีดำๆหน่อย